เรามาดูอีกหนึ่งเงื่อนนะครับ ถ้าเชือก ยาวๆนะครับก็ นะครับจะทำเป็น double figure eight ให้เชือกนี้ประมาณยาวประมาณ1แขน ประมาณ1แขนของเรานะครับ ทำเป็น figure eight stopper ก่อนขั้นแรกนะครับ ทำเป็น stopper มาครึ่งเดียวนะครับ มาครึ่งเดียวแบบนี้ นะครับ ดูอีกทีหนึ่งพันที่นิ้วมือ นะครับ แล้วก็ จับปลายเนี่ย จับครึ่งของเชือกนะครับ มาสอดเข้า อย่าลืมพลิกหัวนี้ลงก่อนนะ เอาครึ่งของเชือกเข้าไป ครึ่งของเชือกเข้าไปแล้วก็ดึง ดึงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเอาไอ้ฝั่งที่มันยาวๆเหลือๆนี่เนี่ย ทบเข้ามาวางอยู่ด้านบนตรงนี้ วางด้านบนตรงนี้ แล้วเราก็ไล่เชือก อันนี้เป็น double figure eight นะครับ double figure eight โอเค